อัปเดตข่าวสามเท่าลิซ่าเอาอยู่ เทเสียงดังกระหึ่ม ทีมแม่เทรนโลกรออดนอนรอ มาฟังข่าวดีกับลิซ่ากับเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ ปารีสปาใจอีกไม่กี่อึดใจนะคะ ก็จะถึงวันที่ 26 มกราคม กับการแสดงคอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวครั้งแรกในต้นปี 2024 ของน้องลิซ่านะคะ กับคอนเสิร์ตงานกุศลนะคะ Le Gala des PiècesJaunes 2024 ตั้งแต่ปี 1989 นะคะสำหรับมูลนิธิโรงพยาบาลของฝรั่งเศส ได้ดำเนินการแคมเปญ Yellow Coin Collection ค่ะทำเกือบทุกปีนะคะในช่วงต้นเดือนมกราคม เพื่อระดมทุนนะคะเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ และวัยรุ่นที่เข้ารักษาที่โรงพยาบาลน้องลิซ่าก็ถือว่าในศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรกนะคะ ปีที่แล้วค่ะกลุ่ม BLACKPINK ก็ยังเคยขึ้นแสดงที่เวทีการกุศลแห่งนี้มาแล้วกับเพลง Shut Down นะคะ เราก็มารอดูความยิ่งใหญ่เสียงดังกระหึ่มอลังการ ซึ่งเวทีก็ใหญ่กว่าทุกปีถึง 3 เท่าด้วยกันค่ะ ตามคลิปก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ เวทียิ่งใหญ่อลังการนะคะ พร้อมเสิร์ฟความปัง ก็สามารถบรรจุผู้รับชมได้เยอะมากๆ ซึ่งบัตรเปิดขายตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาแล้ว บัตรก็ขายหมดเกลี้ยงทุกที่นั่งนะคะ ที่อโคอารีนาฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้ก็มีภาพจากสมาคมดนตรีออเคสตราปล่อยออกมานะคะ ก็มีการซ้อมการแสดง รวมถึงวิดีโอเวทีเรียกน้ำย่อยฉ่ำๆนะคะสำหรับน้องลิซ่าก็เก็บตัวเงียบนะคะ ซึ่งว่าเป็นการแอบซ้อมการแสดงอยู่แน่ๆ เราก็มารอน้องลิซ่ามาลงรูปเรียกน้ำย่อยกันนะคะสำหรับทีมแม่ๆชาวบลิงก็พากันเตรียมทวิตรอนะคะ อดหลับอดนอนรอเทรนกันแล้วนะคะ ต่างก็บอกว่าพร้อมบวกขึ้นเทรนมากๆ อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรามาดูความปังของน้องลิซ่ากับเพลง Money นะคะ ก็ถือว่าเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมเกิน 1,000 ล้านครั้งบน Spotify พร้อมทั้งความสำเร็จ Guinness World Record ถึง 8 รายการ ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ